แล้วทีนี้มาดูคนที่บริหารประเทศไทย เป็นคนซาอุดิอาระเบียก็ไม่ใช่ เป็นคนจริงก็ไม่ใช่ แต่พูดได้หลายภาษานะ ประสงค์บุรีจริงอะ ประสงค์บุรีจริงอะ เอ็งเอาลีๆ แล้วเวลาหนองบัวน่ะ ตอนหลังพ่อว่าเป็นไง เป็นอะไรไปทางสัญญาไว้ก็ไปไล่ลูลีๆ แล้วนะ มีไม่มีล่ะ ไอ้ขุดหลุมน้ำมันล่ะ ขุดหลุมน้ำมันล่ะ เพราะว่าอั๊วผูกคอตัวเองแล้วทีนี้มันไปอยู่ไอ้หน้าดำ ไอ้หน้าดำก็คือไอ้กลุ่มพวกไอ้เปาบุ้นจิ้งนะ ไอ้เปาบุ้นจิ้งนะ เวลาตัดสินนะ เข้าใจหรือเปล่า แล้วทีนี้มันเป็นเรื่องของการไล่ล่าอะไรบางอย่างอ่ะ เขาเรียกว่าหักเหลี่ยมลูกกำนันล่ะ นะ อั๊วผูกคอตาย ไม่ใช่อั๊วผูกคอตาย บอกว่าอั๊วไม่มีหัวใจอะไร แล้วทีนี้อั๊วผูก 1 นาที 48 วินะ วินาทีนะมันไม่ตายก็ให้มันระบายในคงเลย
ต่อไป มาในเรื่องของงบประมาณตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของคนที่ชื่อนะ อัตตปือ เคยดูช่อง YouTube อัตตปือหรือยัง ยังใช่ไหมนะ อัตตปือ ภาษาลาวแปลว่าอะไร จำไว้ดีๆ ลูกนะ พ่อศักดิ์ พ่อของพ่อศักดิ์เป็นคนอพยพมาจากประเทศจีนนะ อั๊วบอกแล้วว่าอั๊วเป็นคนจริง อั๊วเวลาอั๊วทางอะไร อั๊วต้องค่อยๆ ทางไปก่อน รอของพูดมาก่อน อั๊วถึงไม่อยากจะพูด ในเรื่องของหนังสือหรือว่าไอ้ตัวเรียงไงอะไรนะเขาเรียกสมุดพระราชทานอ่ะ รูปในหลวงอ่ะ นั่นแหละ รูปพ่ออั๊วนั่นน่ะ ถ้าใครด่าพ่ออั๊วนะ บักเคลิกมึงนะ มึงไม่มีสิทธิ์จะไล่ใช้ ถ้ามึงไม่ก้มกราบขอขมาไว้ชีวิตจากพ่อกู หรือพ่ออั๊ว อั๊วเป็นลูกคนสุดท้อง อั๊วเป็นคนที่ใจเย็นและเป็นจอมวางแผน เพื่อที่จะดูว่าใครดูหมิ่นดูแคลนพ่ออั๊ว นายเขาเรียกว่า ภูมิพล อดุลยเดช เป็นคนจริง ใครที่ดูถูกพ่ออั๊ว บักเคลิกมึงลงอายัดอัตโนมัติ มึงไม่มีสิทธิ์จะไล่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกู้อะไรทั้งนั้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป